สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานช่องตามกระแสโซเชียลก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันสนั่นสำหรับคุณแอฟทักษอร หลังลงภาพกุหลาบช่อสวยสีหวานจากคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ส่งให้ในวันเกิดพร้อมข้อความขอบคุณ มีโมเมนต์ดีๆมาให้แฟนๆได้กรี๊ดกันอีกแล้ว หลังวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นวันคล้ายวันเกิดของนางเอกสาว แอฟทักษอร พักสุขเจริญ ซึ่งเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงต่างเข้ามาอวยพรวันเกิดให้อย่างอบอุ่น ขณะที่คุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หนึ่งในเพื่อนของคุณแอฟก็ได้ส่งช่อดอกไม้สีหวานสีโอนโรสกับดอกกุหลาบสีขาวมาอวยพรวันเกิดให้คุณแอฟด้วยเช่นกัน พร้อมกับข้อความ Happy Birthday งานนี้ทำเอาแฟนๆก็อดที่จะจิ้นกันอีกไม่ได้ เพราะสังเกตจากที่กุหลาบสีหวานแถมช่อใหญ่มากๆ และที่สำคัญช่อดอกไม้นั้นมีดอกไฮเดรนเยียซ่อนอยู่ ซึ่งแฟนคลับทราบมาว่าเป็นดอกไม้ที่คุณแอฟชอบ งานนี้ก็โดนแซวไปหนึ่งกลุ่มว่า เพื่อนกันใส่ใจกันขนาดนี้เลยเหรอ และบ้างก็บอกว่าเพื่อนกันจำวันเกิดได้แม่นเลย เพื่อนกันให้ดอกไม้ช่อใหญ่มาก เรียกได้ว่างานนี้ก็โดนแซวยกใหญ่เลยทีเดียวสำหรับคุณพิธา เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ